สวัสดีครับวันนี้ กลับมาพบกับผมอาจารย์ยุทธนะครับจะมาพยากรณ์ท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศีตุล ในเดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2563 นะครับ ในเดือนนี้มีดวงดาวนะครับโยกย้ายราศีทั้งหมดอยู่ 6 ครั้งนะครับครั้งแรกจะย้ายพร้อมกันคือดาวพระศุกร์และดาวพระเกตจะย้ายในวันที่ 3 สิงหาคมนะครับก็คือ 2 ดวง 2 ครั้งนะครับต่อมาวันที่ 10 สิงหาก็จะมีดาวอังคารย้ายนะครับอันนี้เป็นครั้งที่ 3ครั้งที่ 4 ก็จะเป็นดาวอาทิตย์ในวันที่ 17 สิงหานะครับและ 2 ครั้งสุดท้ายเนี่ยเป็นรวมเป็น 6 ครั้งก็คือดาวพระพุธในเดือนนี้จะย้าย 2 ครั้งเลยนะครับก็คือวันที่ 13 นะครับสิงหาคมกับอีกทีก็คือวันที่ 29 สิงหาคมนะครับ รวมเป็น 6 ครั้งก็จะส่งผล ต่อชาวราศี ตุลนะครับหลายเรื่องหลายราวนะครับผมแต่ก็จะมีทั้งดีบ้างแล้วก็ต้องระวังบ้างนะครับ เราก็จะมาอธิบายให้ทราบนะครับดังนี้นะครับเริ่มต้นเลยนะครับ ตั้งแต่วันที่ 3 พอดาวพระศุกร์ย้ายราศีเนี่ย ก็แปลว่าดาวประจำตัวของท่านอยู่ในตำแหน่งที่ดีขึ้นนะครับในหลักโหราศาสตร์ภพที่ดีเนี่ยก็จะมีภพสุภะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เมื่อตัวเองตกในตำแหน่งสุภะแปลว่าความเจริญความสำเร็จความงอกงามก็สุดแท้แล้วแต่จะเป็นความหมายในด้านดีทั้งนั้นแปลว่าในช่วงนี้นะครับก็โอเคถือว่าคุณมีจุดที่จะมีความประสบความสำเร็จโอกาสจะดีขึ้น โอกาสจะเจริญงอกงามไพบูลย์ขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีของชาวราศีตุลเพราะว่าดาวประจำตัวอยู่ในมุมที่ดีเพียงแต่ว่าการดีครั้งนี้ก็ยังไม่ 100% เพราะว่าดาวราหูกับ ดาวเสาร์นะครับเขาอยู่ ที่ราศีมิถุนและธนูก็ยังมาเบียนกับดาวพระศุกร์นะครับก็อันเป็นดาวประจำตัวทำให้จากดี 100% ก็ลดลงเหลือสัก 70% นะครับ ดังนั้นเนี่ยการดีครั้งนี้ก็ต้องระมัดระวังอยู่ 2-3 เรื่องนะครับเป็นจุดที่จะย้ำเตือนนิดนึงหนึ่งก็คือเรื่องของ ที่อยู่อาศัยนะครับ2ก็คือเรื่องของสุขภาพที่ต้องระวังนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการเสื่อมเสียชื่อเสียงบ้างอันนี้คือจุดนิดเดียวแต่หลังจากนั้นที่เหลือดีหมดนะครับด้านอื่นๆเรื่องของหน้าที่การงานเดือนนี้มีโอกาสจะทำงานได้ดีขึ้นนะครับความสำเร็จก็มาขึ้นยิ่งใครทำเกี่ยวข้องนะครับกับต่างชาติต่างภาษาหรือแดนไกลจากที่เดิมหรือเดินทางเปลี่ยนแปลงบ่อยกับยิ่งดีนะครับไอ้เรื่องร้ายๆที่บอกไปมันก็จะค่อยๆหายไปเพราะเป็นการแก้ดวงชะตา หลังจากนั้นต่อมาการเงินกับความรักเนี่ยถือว่าเป็นในจังหวะทิศทางที่ดีนะครับตั้งแต่วันที่ 10 สิงหาไปดาวอังคารโคจรเข้าสู่ตำแหน่งเกษตรนะครับถือว่ามั่นคงทั้งการเงินและความรักถือว่าเริ่มดีขึ้นอยู่ในตำแหน่งที่มั่นคงขึ้นนะครับจากเดิมที่ดูแล้วทะเลาะกันบ่อยคาราคาซังเหมือนจะมีปัญหาไปกันไม่ได้รอบนี้กลับเริ่มโอเคเราเริ่มคบหาเริ่มเปิดใจเริ่ม การพูดคุยกันเกิดขึ้นแล้วเริ่มเป็นไปในตำแหน่งทิศทางที่ดีหรือใครที่เคยดูแล้วไม่ชัดเจนรอบนี้เขาจะแสดงออกการกระทำของเขาจะบ่งบอกความชัดเจนขึ้นกว่าเดิมนะครับอันนี้ก็คือข้อดีเรื่องของความรักเรื่องของการเงินจากเดิมที่ดูเหมือนหมุนไม่ทันเพราะเดิมที่ผ่านมาตกอริอาจจะมีหนี้สินหมุนไปหมุนมาจ่ายบ้างไม่จ่ายบ้างดูหืดขึ้นคอแต่ตั้งแต่วันที่10สิงหาไปการเงินจะเริ่มมั่นคงดีขึ้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของ ข้อดีทางการเงินและความรักถือว่าดีที่สุดนะครับแล้วก็พุ่งเลยและจะดีอย่างนี้ยาวอีกประมาณ 2-3 เดือนนะครับเดี๋ยวเราจะบอกในคลิปต่อๆไปเอาทีละสเต็ปนะครับหลังจากนั้นต่อมาก็คือในเรื่องของ การลงทุนนะครับถ้าอยากจะลงทุนในช่วงเวลานี้นะครับลงทุนได้แต่ว่า เป็นลงทุนระยะสั้นนะครับเป็นช่วงสั้นๆแบบนี้เหมาะกับดวงชะตาในเดือนสิงหาคมของชาวราศีตุลนะครับ แต่ในเดือนนี้เนี่ย มีดาวอีกดวงหนึ่งนะครับก็คือดาวพระพุธเขาจะโยกย้ายเร็วหน่อยดาวพระพุธเขาเชื่อมกับวินาศและเขาเชื่อมกับสุภะในหลักโหราศาสตร์ดังนั้นเนี่ยการพูดการจาช่วงนี้นะครับ ครึ่งเดือนแรกไม่น่ามีปัญหาอะไรน่าห่วงเพียงแต่ว่าพอครึ่งเดือนหลังเนี่ยพอดาวพระพุธนะครับเขาเริ่มโคจรเข้ามาที่วินาศเมื่อไหร่เนี่ยประมาณสิ้นเดือนเนี่ยช่วงนั้นเริ่มคำพูดคำจาอาจจะต้องระมัดระวังเอาไว้บ้างอย่าไปนินทาใครอย่าคิดว่าคนนี้ไว้ใจได้พอเรานินทาปุ๊บเดี๋ยวเรื่องเกิดเรื่องยาวนะครับแต่ถ้าระวังตรงนี้ได้ก็ไม่น่ามีอะไรน่าเป็นห่วงในดวงชะตาของท่านในช่วงนี้นะครับผมอันนี้ก็คือ บทนะครับสรุปสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศีตุลของเดือนสิงหาคม 2563 ถ้าท่านใดนะครับมีข้อสงสัยก็สามารถส่งคอมเมนต์นะครับเข้ามากันได้เดี๋ยวเราจะค่อยๆทยอยตอบให้รวมไปถึงนะครับอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่อาจารย์ยุทธในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับ